วิชาชีพที่คุณเรียนมาได้นะคะ แล้วก็อุ้ยเหมือนหูอื้อนะสามไม้เนี่ยถ้าคุณไม่ใช่สายข้าราชการหรือสายที่อยู่ใน ตำแหน่งสูงๆนะในองค์กรใดคุณก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะสามไม้เป็นคนมีวิสัยทัศน์เป็นคนมีมองการไกลนะคะคุณมักจะเป็นคนที่คาดการณ์หรือวางแผนอนาคตได้เป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นวางแผนการเงินการงานมีมุมมองที่ ยาวไกลกว่าคนอื่นนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ยากนะคะโอเคอันนี้คร่าวๆสำหรับคนที่เลือกเซตที่1นี่คือคนอื่นนะคนอื่นนะคะเขามองคราวนี้มาดูตัวคุณมองตัวคุณบ้าง6ใบอย่างละ6นะ ตัวคุณมองตัวคุณ ตัวคุณมองตัวคุณเป็นยังไง คุณมองว่าคุณสำเร็จหรือยังคุณไปถึงไหนละคุณมีความสามารถหรือเปล่าหรือคุณเป็นคนขี้เกียจ หรือคุณเป็นคนแบบ ยังไม่อยู่ในจุดที่คุณต้องการ8ดาบเห็นไหม6ถ้วยโอ้โห มองตัวเองไม่ค่อยโอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ไพ่เสียซะทั้งหมดเดี๋ยวจะ ให้ดูนะคะมันมีคละเคล้ากันไปนะมาอีกแล้วรอบนึง ไปแล้วมันยังมาอีก เหมือนบ้านติดสนามบินวะเฮ้ย นี่จะไฮเทคไปขนาดไหน คือพอดีจังหวัดนี้มีสนามบินนะคะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> สนามบินไม่พอเลย มีค่ายตั้ง3ค่ายปาเข้าไป คุณมองว่าคุณเนี่ยถูกปิดกั้น คุณมองว่าคุณเป็นคน ที่ถูกบางสิ่งบางอย่าง ปิดกั้นความสามารถปิดกั้น ถูกบล็อกนะคะน่าจะเป็นถ้าคุณทำงานในมีความรู้สึกว่าหมอมีความรู้สึกว่าคุณทำงานในออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะแล้วคุณถูก บล็อกด้วยความอิจฉาริษยาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือด้วยความ ที่เขามองข้ามศักยภาพในตัวคุณไปนะแปดดาบนะเหมือนผู้คนยังไม่ยอมรับนี่ในความรู้สึกของคุณนะในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่าง หรือคนที่มีอำนาจอยู่เหนือคุณ หรือองค์กร หรือคุณอาจจะดีลกับองค์กรใดองค์กรหนึ่ง แล้วเขาปิดกั้นคุณอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำให้คุณเป็นที่ประจักษ์ยังไม่ได้ให้ผลงานคุณเป็นที่ประจักษ์หรือยังไงนี่แหละ มีความรู้สึกแบบว่าแบบนั้นนะคุณรู้สึกว่าคุณถูกปิดกั้นจาก หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอยู่หกถ้วย แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองพอสมควรหกถ้วยคุณเป็นคนที่อาจจะ เป็นคนคุณรู้สึกว่าข้อดีของคุณอยู่อย่างเดียวก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่มีน้ำใจ ทั้งนั้นที่คุณรู้ว่าอีกคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณเนี่ยมันไม่จริงใจนะ แต่คุณก็ยังมีอุตส่าห์อ่ะโอเค ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณยังช่วยได้ คุณก็จะช่วยในลักษณะที่โอเค คือมันไม่ได้เดือดร้อนคุณเนี่ยคุณก็จะช่วยนะหกถ้วยเป็นคนเป็นผู้ให้นะเป็นคนใจดีนั่นแหละนะคะห้าดาบ แต่คุณก็มีข้อเสียในตัวคุณ คุณมองว่าข้อเสียของคุณคือคุณเป็นคนปากไว ปากไวพูดแรงพูดตรงนะพูดทีแบบว่าคนฟังนี่ ถ้าไม่รู้จักคุณก็อาจจะเกลียดคุณได้ <laughs> นะคะห้าดาบเป็นคนชอบเอาชนะคะคานด้วยคำพูด อาจจะเป็นคนที่กล้าที่จะต่อปากต่อคำอาจจะเป็นพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มีเขาเรียกอะไรนะดีเบตนะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบดีเบตนะคะ กับผู้คนรอบข้างนะ อันนี้ความรู้สึกของคุณนะ ความรู้สึกของคุณที่คุณมองตัวเองว่านี่คือข้อเสียของคุณ ที่มันทำให้คุณอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่คนอื่นมาฟังคุณพูดบางคนก็เข้าใจในสิ่ง